พิเศษ192นะพิเศษ192พูดตัวอย่างที่13ของพระสารีบุตรที่เรียกว่าวิญญาณ นะ วิญญาณเนี่ย เธอต้องเข้าใจแต่ตามปฏิจจสมุปบาทรูปตัวยูนะ ข้อก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจว่าวิญญาณ เนี่ยที่เราดับเนี่ยวิญญาณที่เกิดจากธาตุรู้ ซึ่งมันไม่เที่ยง ดับวิญญาณที่ธาตุรู้เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบรูปรสกลิ่นสัมผัส เนี่ยนะเกิดผัสสะหก เวทนาหกตัณหาหกซึ่งไม่เที่ยง ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจก็ไม่เที่ยง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมอารมณ์ก็ไม่เที่ยง ที่ไม่เที่ยง ไอ้เฉพาะที่ ไปติดยึดผูกพัน แต่วิญญาณสายเที่ยงก็คือนิพพานวิญญาณตัวนี้มันเที่ยง มันรู้ในทางที่ถูกต้องที่มันเที่ยงตาม จัตบุรุษที่บอกที่สอนให้เรา เข้าหาความเที่ยง คือนิพพาน คือวิชา แต่ถ้าเผื่อไปทางด้านไม่เที่ยง วิญญาณก็ไม่เที่ยง เพราะสิ่งที่ไม่เที่ยงพบกับสิ่งที่ไม่เที่ยงพระเจ้าบอกสิ่งที่ไม่เที่ยง ไปกระทบสิ่งที่ไม่เที่ยงเกิดผัสสะก็ไม่เที่ยงเวทนาก็ไม่เที่ยงตัณหาก็ไม่เที่ยง ไอ้เราที่ติดยึดผูกพันน่ะมันไม่เที่ยงมันไม่จริง แต่ไปด้านวิชาเนี่ยมันเป็นสมาทาน คือตั้งใจที่จะหลุดพ้นจากความไม่เที่ยง พอหลุดพ้นมันแล้วก็เที่ยง ไอ้ติดเนี่ยนะ มันไม่มั่นคงถาวรหรอกมันติดแล้วมันก็เลิกได้ แต่ไม่ติดเนี่ยเธอคิดดูถ้าเราไม่ติดแล้วมันไม่มีอะไรอีกแล้วอ่ะก็เราไม่ติดอีกแล้วมันก็จบใช่ไหมมันก็เที่ยงกันเห็นอยู่เลย เราไม่ติดแต่ติดนี่สิติดมากติดน้อยเลิกติดก็ได้ มันไม่เที่ยง เข้าใจนะ วิญญาณเนี่ยไม่ใช่อ้าววิญญาณก็คนตายอะสิไม่ใช่ วิญญาณที่เราไปยึดติดผูกพันในสิ่งที่ไม่เที่ยงมันก็ตามเราไป เพราะเรายังไม่ธาตุรู้ยังไม่รู้เต็มที่ไง ธาตุรู้จากตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบรสสัมผัสเนี่ยมันต้องใช้ ถ้าไม่ใช้มันก็มีแต่วิญญาณธาตุรู้ รู้ยังไงคุณติดยังไงคุณก็ติดอย่างนั้นแหละ คุณอยากได้อะไรเป็นอนาคตคุณก็อยากอยู่งั้นน่ะ อยากในของที่ไม่เที่ยง ไม่แน่นอนแปรปรวน มันก็จะแปรปรวนไปเรื่อยมันก็ไม่เที่ยง ยึดในสิ่งที่เที่ยงมันก็จบ ตามวิชา ดูรูปตัวยูอีกทีแล้วกันทบทวนดูลองดูนะ รูปตัวยีรูปตัวยูบอกถึงสายเกิด สายดับทุกข์สายเกิดทุกข์ นะก็ตามปฏิจจสมุปบาทแหละ พอเรามีอนุสัย นะอนุสัยเจ็ด กามานุสัยภวานุสัยทิฏฐาสวัย คือมันมีอาสวะกิเลสที่มีนอนเนื่อง อยู่ในกระมวลสันดานเราเนี่ย รอที่จะขยาย ส่วนอนุสัยนี่มันลึกมันนอนนิ่ง มันนิ่งนี่มันลึกกับเนื่องนะ นิ่งนี่มันอยู่ก้นลึกเข้าไปกว่าอาสวะอีกอะ นะ อาสวะเนี่ยมันมีกามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะ ในอนุสัยก็มีสี่อัน แต่เพิ่มปฏิฆานุสัย เธอดูจิตใจเธอก็แล้วเธอจะมีความรู้สึกอะ เอ๊ะคนนี้ไม่ชอบเอ๊ะคนนี้ชอบนะอะไรอะเอ๊ะคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีนะ เนี่ย ใช่ไหมเนี่ยปฏิฆานุสัยมานะ เธอก็ดูตัวเธอแล้วกัน เธอจะมีมานะตัวเองอะ ยึดถือ ความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่เลย แล้วก็จะวิจิกิจฉา สงสัยนู่นสงสัยนี่สงสัยไปก็แล้วแต่ไอเนี่ยเป็นส่วนลึก นี้ถ้าเราพิสูจน์ได้หมดมานะ หมดความสงสัย นะ หมดวิจิกิจฉา หมดปฏิฆะ พระเจ้าสอนเมตตาไงตลอดทุกทิศทุกทาง และหมดอนุสัยหมดกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะหมดมันเกิดวิชามันก็จบ แต่ถ้ายังดับไปพวกนี้ไม่ได้ อนุสัยมีอาสวะมีก็ทำให้เกิดอวิชชา อวิชชาเกิดมาจากอนุสัยกับกามาสวะ ทีนี้พอ ถ้าอวิชชามันก็เกิดสังขารสังขารไปไหนสังขารไปทางอวิชชา ก็เกิดวิญญาณวิญญาณทางอวิชชา วิญญาณธาตุรู้อะ ที่เราไปติดไปทางอวิชชาไปทางความไม่เที่ยง เมื่อเกิดนามรูป นามไปรู้รูปผู้สิ่งที่ถูกรู้รูป28นะ นามก็มีอะไรนามก็มีนามห้า เวทนาสัญญา จะขันธ์ห้าเวทนาสัญญาเจตสิกสามไงสังขารก็เพิ่มสังขารก็แยกย่อยไปเจตนาผัสสะมนสิการ มันจะรู้ พิจารณาไปถึงที่เกิดแล้วดับมันนะโยนิโสมนสิการเจตนาจะทำอะไรเราก็ต้องรู้นามไปตัวไปรู้เจตนาจะทำอะไร ผัสสะก็รู้สึก ได้คิดได้จำได้ เวทนา ชอบไม่ชอบสุขทุกข์ เนี่ยเวทนานามตัวไปรู้ สัญญาก็นามถึงจะจำได้หมายรู้ได้ รูปมันถูกรู้มันรู้มันทำอะไรไม่ได้รูปถูกรู้อย่างเดียว ดินน้ำลมไฟมันถูกรู้ดินน้ำลมไฟไม่รู้จักเราหรอก ดินก็ดินน้ำก็น้ำลมก็ลมไฟก็ไฟ สภาวะแวดล้อมได้มันก็ไปของมัน อุปทายรูปมันสืบเนื่องมาจากมหารูปสี่ก็เหมือนกัน ประสาทมันก็ได้ รับรู้ มีประสาท ที่รับความรู้สึกอะ ประสาทรับความรู้สึกหยิกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยประสาททางตา นะ ประสาททางตา มันรับความรู้มันเห็นทางตาทางเลนตา หูประสาทมีหู จมูก มันได้กลิ่นมันมีประสาทรับรู้ นั่นแหละไปคบโคจรรูปคือรูปรสเสียงสัมผัสเข้า เนี่ย แล้วก็เกิดหทัยรูป หทัยใจเราชอบไม่ชอบก็เวทนานั่นแหละ หทัยรูปไปได้อาหาร ไอ้ทวนรูปนามนะอาหารคือสิ่งที่เราชอบติดยึดผูกพันอาหารของมาร วิสัยของมาร เนี่ยก็ว่ากันไปตามนั้น ทีนี้พออวิชชาเกิดสังขารสังขารไปทางอวิชชา ก็เกิดวิญญาณรู้วิญญาณรู้ไปทางอวิชชา แต่เราไปยึดว่าเที่ยงไง เราก็เลยมิจฉาทิฏฐิ ความจริงที่เธอติดยึดผูกพันมันไม่เที่ยงหรอก แต่เธอ จะยึดเข้ามันก็เที่ยง เที่ยงแต่เธอคิด เที่ยงที่เป็นอวิชชาคือมันไม่ใช่ มันไม่จริง ไปเห็นเที่ยงที่ไม่เที่ยง นะ ก็วิญญาณก็ไปสู่นามรูป นามตัวไปรู้รูปคือถูกรู้ รูปคือถูกรู้ถูกนามไปรู้ มันก็สลายตนะก็เชื่อมต่อไปเลย ไปหาทวาร พอไปทวารตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นสัมผัสจบ หมดหน้าที่ของสลายตนะ นะ หรืออายตนะเนี่ย นะ ทีนี้ก็หน้าที่ของมันตากระทบรูปมันก็ทำหน้าที่ต่อไป มีความรู้สึกอะไรแล้วก็ เกิดเป็นผัสสะ นะเป็นผัสสะเป็นหน้าที่ของเวทนาละพอมีผัสสะรู้สึกได้คิดได้จำได้ก็เวทนามันต้องมีเวทนาไงมันถึงจะเป็นผัสสะได้ ผัสสะ ถ้าจำไม่ผิดเล็บ18ก็ย่อมรู้สึกได้คิดได้จำได้ เดี๋ยวจะเอาพูดถึงผัสสะเนี่ยจะมารู้ธรรมก็ด้วยผัสสะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเยอะแยะเลยอ่ะ หมายจะไปตรงนี้เป็นก็เรื่องใหญ่ก็จะพลาดไป ก็เดี๋ยวไว้ตอนไหนว่าผัสสะจะรู้ธรรมด้วยต้องมีผัสสะไม่มีผัสสะรู้ธรรมไม่ได้ จะไปคิดเอาเองหรือจะไปนึกที่อดีตที่ผ่านมาแบบไปนั่งหลับตานี่ไม่มีทาง เพราะมีผัสสะมันจะรู้สึก กายได้กระทบมันรู้สึก นะรู้สึกอุ่นรู้สึกเย็นรู้สึกร้อน กายมันต้องได้สัมผัส ทีนี้ถ้าเราไปนึกเองร้อนก็ร้อนอย่างนี้มันเป็นเรื่องไม่จริงไง นะ ก็ก่อเกิดเวทนา พระเจ้าประสาทเราก็รู้สึกได้คิดได้จำได้รู้สึกนะ และจำได้แล้วคิดได้ไอ้แบบเนี้ย ดีดีดีอันนี้ไม่ดีนะเกิดเวทนาชอบชังซึ่งมันเกิดจากตัณหา ตัณหาก็กะเก็บสะสมเป็นอุปทานอุปทานก็เกิดภพ นะที่อยู่ที่เป็นมีกามภพรูปภพกับรูปภพ ก็เลยเกิด ชาติ ชาติก็มีห้าชาติอย่างว่า ไอ้ชาติคือการเกิดเนี่ย เกิดมาแล้ว ก็พบกับความโศกะ แก่เจ็บตายโศกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปยาสเคือน ทุกนานาประการก็มีด้วยประการราชนี้ นี่คือปฏิจจสมุปบาท นะ แล้วก็แยกเป็นทุกข์เกิดทุกข์10ทุกข์เลี่ยงได้4เลี่ยงไม่ได้แต่พอบรรเทาบ้างชั่วครู่ปสสวสนวิทุกข์เป็นทุกข์10นี่สายเกิด ทีนี้สายดับ เราดับทุกข์ได้ระดับทุกข์ได้เฉพาะทุกข์ที่ดับได้ คือปสสวปกิณกะทุกข์สันตาปทุกข์สาขาทุกข์ นะวิปากทุกข์ ส่วนสภาวะทุกข์อ่ะ เกิดมาแล้วมันก็แก่มันก็ต้องตาย เย็นร้อนอ่อนแข็ง ตามฤดูกาลหิวก็หายปวดอุจจาระปัสสาวะมันก็ธรรมดา แสวงหาอาหารเพื่อจะได้มากินเพื่อให้ร่างกายรอดก็ธรรมดาหางานทำใช่ไหม ก็ธรรมดา เนี่ยโอเค ทีนี้ก็เราต้องกระทบคบสัตบุรุษให้ได้ สัตบุรุษเป็นยังไงยังไงเรามาก็นั่นไปแล้ว พูดไปแล้วว่ายังไงนะแล้วฟังสัจธรรมจากท่าน เนี่ยโสดสดับตั้งใจใฝ่รู้ ก็จะเกิดศรัทธาว่ามันจริงนะศรัทธาเธอก็ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมก็ให้โยนิโสมนสิการให้ปฏิบัติไปถึงที่เกิดของจิตที่ทำให้ต้นเปรตเราทุกข์อ่ะดับมันให้ได้ เธอดับมันได้เธอก็ปราโมทย์ ปิติ ปาโมทเบิกบานใจปิติคือได้ดีแล้ว เธอได้ดีแล้วเธอก็ปัสสันธิสงบ ทั้งกายและใจกายและใจเธอสงบก็ย่อมเสวยความสุข เมื่อเสวยความสุขจิตก็ตั้งมั่น ตั้งมั่นจากไหนตั้งมั่นจากที่เธอดับมันได้ไงไม่ติดยึดผูกพันแล้วจิตเธอก็ตั้งมั่นแล้ว เธอก็มี ภูตญาณทัศนะโอ้ไอ้ที่เราไปติดนี่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มันมีตัวตนนะ ทัศนะต่างๆก็ถูกต้องมันก็นิพพิทาเบื่อหน่าย ก็คลายกำหนัด พอคลายกำหนัดเธอ จิตเธอก็หลุดพ้น วิมุตติญาณทัศนะ ก็เกิดขยญาณ เกิดญาณรู้ว่า ชาติสิ้นแล้วอาสวัคยญาณ นะมีอนุสัยไปด้วยนะ เธอก็รู้ว่าชาติที่แล้วชาติที่การเกิดเนี่ยสายเกิดเนี่ยมันหมดแล้ว เพราะไม่มีอะไรเป็นต้นเหตุให้เราทุกข์อีกแล้วเพราะเราดับมันได้แล้วเราเที่ยงแล้วไง ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์การเพื่อปฏิบัติธรรมก็เพื่อจะพ้นทุกข์เพื่อจัดตรัสรู้เพื่อนิพพาน เพื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัด เท่านั้นเองมีเป้าหมาย เธอก็มีญาณรู้ว่าอย่างนี้ พรหมจรรย์จุดจบกิจที่ทำเพื่อจะพ้นทุกข์อีกไม่มีอีกแล้ว เธอก็เป็นอรหันต์นิสัยดับทุกข์ เกิดวิญญาณวิญญาณเกิดเพราะเหตุปัจจัย ข้อปฏิบัติเพื่อจะดับวิญญาณก็คือมรรคองค์แปด นะ ก็รู้ชัดวิญญาณวิญญาณธาตุรู้นี่เธอรู้ชัดแล้ววิญญาณธาตุรู้ที่ไปติดยึดผูกพันเนี่ย นะรู้ชัดแล้วอะไรเธอติดยึดผูกพันอะไรเธอรู้ชัดหรือเปล่าวิญญาณธาตุรู้เนี่ย ต้องรู้ให้ชัด ถ้าเธอไม่รู้ชัด นามรูปเธอก็ไม่รู้ พอนามรูปไม่รู้ แล้วเธอจะทำยังไง ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายฆ่ามารฆ่าความติดยึดเท่าไหร่ก็ไม่ตายเพราะเธอไม่รู้รูปนามรูปนามของตัวเธอนะไม่ใช่รูปนามของอื่น เพราะเราไม่รู้ตัวไง เรา มันเมา ถูกหลอก ใช่ไหม งั้นต้องรู้ให้ชัด ฆ่าเช้า100 ดอกกลางวัน100 ดอกเย็น100 ดอกก็ไม่ตายเพราะเธอไม่รู้ชัดรูปนาม เนี่ยต้องรู้ชัด รู้ชัดอาหาร เกาลิงกหารไม่ให้มีนิวรณ์ห้า ปัสสาหาร ผัสสาหารต้องทนได้ต่อเอาเวทนาชอบไม่ชอบ มโนสัญเจตนาหาร เจตนาจะต้องไม่มีตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา วิภวตัณหาเป็นตัณหาอุดมการณ์ ที่จะ ไม่มีตัณหาไม่มีภวตัณหา ก็ไม่มี กามก็ไม่มีภพก็ไม่มี เนี่ยนะ เหตุเกิดนะมันเกิดจากอะไรเหตุเกิดยันก็ ทวารนอกทวารใน เกิด จักษุวิญญาณโสตวิญญาณถ้าเธอไปรับถ้าเธอไปนั่งหลับตาเธอไปกดข่มวิญญาณวิญญาณรู้ไม่ได้ วิญญาณรู้ไม่ได้ วิญญาณรู้ได้แต่ว่าเธอนึกเอาเอง ซึ่งไม่ใช่ความจริง มีคนบอกมาถามมาว่าการที่ทำแบบเนี้ย มันเป็นสมถะไม่ใช่วิปัสสนา วิแปลว่ายิ่งปัสสนาแปลว่าเห็น รู้ความจริงตามความเป็นจริงในปัจจุบัน วิปัสสนาญาณไง วิปัสสนาญาณจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเราเจริญฌานเพ่งเผา ฌานเพ่งเผาฌานหนึ่งฌานสองสามฌานสี่เพ่งเผาเกิดจากศีลจนะ15ปฏิบัติไม่ผิดตาหูจมูกลิ้นกาย กระทบรูปเสียงสัมผัส นะ และเป็นผู้ตื่น รู้ นะ แล้วก็ สัจธรรม7จึงเป็นฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่จนถึงอุเบกขา พออุเบกขาแล้วเธอก็จะรู้ความจริงตามความเป็นจริง ถ้าเธอยังไม่อุเบกขาเธอจะยังชอบสิ่งที่ไม่เที่ยงอยู่เธอไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริงหรอก สมถะแปลว่ากดข่มทิ้งไว้เฉยไม่รู้อย่างนั่ง สมาธินั่งหลับตาเนี่ย มันก็เท่ากับสมถะ สมถะชนิดหนึ่งสร้างภพใหม่ภพของความสงบ ซึ่งไม่จริง มันสงบไม่จริงหรอก พอลืมตาเห็นเข้าเธอก็ชอบแหละ ต่อให้ไปนั่งในถ้ำด้วย ไม่ชีไปปฏิบัติธรรมด้วยข่มขืนไม่ชีอายุก็มาก เห็นไหมมันเกิดกามขึ้นมา เพราะตาเห็นน่ะ หลับตามันไม่เห็นมันจะไปอยากอะไรมันไม่เห็นอะไรอ่ะ มันเท่ากับปิดบังเอาไว้เนี่ยเรียกสมถะ วิปัสสนาต้องรู้ความจริงตามความเป็นจริงจับทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นสัมผัส ถ้าไม่ใช้ก็เท่ากับ เอาคนตายไปปฏิบัติคนตายไม่มีตาหูจมูกลิ้นกาย ถูกเผาหมดรู้แต่วิญญาณธาตุรู้ รู้ยังไงก็รู้อย่างนั้นแหละ มันต้องหลุดพ้นในปัจจุบันนั่นเทียวชานโตปัสสโตต้องรู้เห็นเห็นไง รู้ชานโตก็ฌานตนะ15ปัสสโตก็วิปัสสนา เห็นตามความจริงตามความเป็นจริงวิชา8นะผมเข้าใจ ทีนี้คราวที่แล้วอาตมายกท่าน สาติ มีความเห็น เล่ม12เดียวกันนี่แหละ นะ เล่ม12ข้อ396หน้า427นะมหาตัณหาขยะสูตรความสิ้นตัณหาสูตรไหลทิฏฐิของสาติ ภิกษุเป็นลูกของชาวประมงมีทิฏฐิว่ารู้ทั่วถึงธรรมที่พระเจ้าว่าไม่ใช่อื่นวิญญาณท่องเที่ยวไปแล่นไปนะ วิญญาณท่องเที่ยวไปแล่นไป แล้วก็ รับผลกรรมจาก ที่เราเคยทำไว้ ทำดี ทำชั่วอะไรเงี้ยนะ ภิกษุก็บอกว่าท่านเห็นผิดไม่ถูกวิญญาณเกิดเพราะเหตุปัจจัย ก็พระเจ้าก็เรียกมาก็ถามนะบอกว่า เธอมีที่เกิดเช่นนี้เกิดขึ้นว่าเรารู้ตัวถึงธรรมที่พระเจ้า พระภาคแสดงแล้ววิญญาณที่นั่นแลไม่ใช่อื่นท่องเที่ยวไปแล่นไปจริงหรือจริงพระเจ้าค่ะ ถามว่าวิญญาณนั้นเป็นยังไงพระเจ้าถาม นี่ธรรมกย่อนะ คือสภาวะที่พูดได้รับรู้ได้ สวยวิบากแห่งกรรมทั้งหลายทั้งส่วนดีและส่วนชั่วในที่นั้นๆเป็นวิญญาณพระเจ้าค่ะเจ้าบอก สภาวะที่พูดได้วิญญาณพูดไม่ได้ นะ รับรู้ได้ นะแต่วิญญาณรับรู้เองไม่ได้มันต้องใช้เหตุปัจจัยถึงจะรับรู้ วิญญาณรับรู้ได้ก็เหตุปัจจัย ถ้ามีเหตุปัจจัยวิญญาณรับรู้ไม่ได้ได้แต่นึกเอาเป็นวิปัสสนึก นะ สวยวิบากกรรมทั้งหลายทั้งส่วนดีส่วนชั่ว ไอ้วิบากกรรมนี่เป็นอจินไตยผลของกรรมนี่เป็นอนิจจัยเธอไม่ควรจะคิดแต่นึก เพราะมันสั่งสมมากน้อยยังไงมันเจตนามากเจตนาน้อยอะไร มันต้องดูหลายอย่าง นะ เนี่ยพระเจ้าบอกโมฆะบุรุษ เกิดมาเสียชาติเกิดที่เป็นบุรุษ เธอรู้ธรรมอย่างนี้ที่เราแสดงแล้วที่ไหน วิญญาณอาศัยปัจจัยจึงเกิดขึ้น เรากล่าวไว้แล้วโดยปริยายเป็นเหตุปราศจากปัจจัย ก็ไม่มีความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ก็เมื่อเป็นดังนี้เธอชื่อว่ากล่าวตู่เรา ขุดตนเองแท้ๆเลยเธอจะประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก นะสิ่งที่ไม่บุญบุญคือลดละตัดความติดยึดออกไปเป็นบุญ นะ เพราะทิฏฐิตนที่ถือผิดเป็นโมฆะบุรุษความเห็นของเธอนั้นจักเป็นไปเพื่อไม่ใช่ประโยชน์เลย แต่เพื่อความทุกข์ตลอดกาลคือตัดมันไม่ได้นะ วิญญาณไม่ลอยวิญญาณมันเกิดเองเพราะเหตุปัจจัยพระเจ้าผู้ก็สอนนะถามภิกษุเขาเห็นว่าพระเจ้าก็ชมเธอเห็นถูกต้องแล้ว นะวิญญาณเกิดเพราะเหตุปัจจัยไม่มีเหตุปัจจัยเกิดไม่ได้ นะ บอกวิญญาณนี่เกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยใดๆพระเจ้าตอบว่าภิกษุทั้งหลาย คือสอนภิกษุทั้งหลายเพื่อสอนท่านสาติให้เข้าใจถูกต้องนั่นแหละ เพราะท่านสาติก็นั่งฟังอยู่ตรงนั้นด้วย ภิกษุทั้งหลายแต่นี้ไปว่าท่านสาติคนเดียว มันจะแรงไปก็เลยสอนภิกษุ ภิกษุทั้งหลายวิญญาณที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยใด ปัจจัยใดๆก็นับว่าวิญญาณตามปัจจัยนั้นวิญญาณที่เกิดจากเพราะอาศัยจักษุและรูปารมณ์ก็นับว่าจักษุวิญญาณ มีอารมณ์ทางตานะ วิญญาณที่เกิดเพราะอาศัยโสต วิญญาณก็เกิด โสตหูฟังเสียงก็เกิดโสตวิญญาณก็ครบทวารหกนะ ใจได้กระทบธรรมอารมณ์ก็เป็นมโน นะและธรรมอารมณ์ก็นับว่ามโนวิญญาณ ไฟติดขึ้นเพราะอาศัยเชื้อใดก็นับว่าไฟตามเชื้อนั้นเช่นไฟติดเพราะอาศัยไม้ก็เรียกไฟไม้ไฟที่ติดเพราะอาศัยป่าก็เรียกไฟป่า ไฟที่ติดหญ้าก็เรียกไฟหญ้า นะ ไฟที่อาศัยมูลโคก็เรียกไฟมูลโค ไฟที่เผาแกบก็เรียกไฟแกบนะ วิญญาณก็ฉันนั้นเหมือนกันเกิดขึ้นเพราะปัจจัยใดก็นับว่าวิญญาณตามปัจจัยนั้นๆนะก็ว่าไปหกอัน ทีนี้ท่านก็ขยายต่อไปว่า ปัจจัยให้เกิดขันธ์ห้า เหตุปัจจัยให้เกิดขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะเกิดขึ้นเพราะอาหาร อาหารดับขันธ์ก็ดับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดเพราะอาหาร อาหารดับไม่มีอาหาร ขันธ์ห้าที่ไปรู้รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ดับไปด้วย นะ หากเธอทั้งหลายจะพึงติดอยู่กับความเพลิดเพลินปรารถนาอยู่ยึดถือซึ่งทิฏฐิอัน ซึ่งทิฏฐินะ ไออันเนี้ยเธอโอ้เชื่อถือจริงๆเลยว่าเธอต้องเอาให้ได้ต้องให้มี นะ ซึ่ง ธรรมะที่เราแสดงนะ เพื่อประโยชน์ในการสลัดออกไม่ใช่แสดงเพื่อประโยชน์แห่งการยึดถือเลย นะไม่ใช่เพื่อความการยึดถือถือมั่นถือให้สลัดออก นะ ไม่ใช่ไปเพลิดเพลิน นะต้องเบื่อหน่ายไอ้ความเพลิดเพลินไอ้ความปรารถนายึดถืออยู่ซึ่งทิฏฐิอันบริสุทธิ์ ที่เธอยึดจริงๆนั่นน่ะมันไม่ควรมี เราสอนให้สลัดออกไป ไม่ใช่ประโยชน์ยึดถือยึดมั่นถือมั่นหากเธอทั้งหลายไม่ติด ไม่เพลิดเพลิน ไม่ปรารถนาไม่ยึดถือ นะ เธอทั้งหลายจะพึงรู้ทั่วถึงธรรม ที่เปรียบเสมือนด้วยแพ นะ คือเธอจะเหมือนธรรมที่เราบอกสอนให้สลัดออกไป ถ้าเธอไม่เพลิดเพลินไม่ปรารถนาไม่ยึดถือ นะ ตามทิฏฐิของเธอแล้วเนี่ย เธอจะรู้ทั่วถึงธรรมเปรียบเสมือนแพ แพที่ตอบแล้วข้ามไปแล้วพอเธอ ไม่ติดมาแล้วเธอก็จบ เธอขึ้นฝั่งไปเธอไอ้นี่ก็ไม่มีอีกแล้วเพราะเธอไม่ติดไง เพราะเธอทำแพไปแล้วแพก็ข้ามไปแล้วข้ามความติดยึดผูกพันความปรารถนาได้ความยึดถือได้ มันก็ว่างเธอก็เดินไปเลยก็ทิ้งแพไว้ แพที่ไปติดไปยึดนะ ซึ่งเราแสดงแล้วเพื่อประโยชน์ในการสลัดออกไม่ใช่เพื่อประโยชน์ในการยึดนั่นเลย กระบวนการเกิดนะอธิบายไปแล้วนะแล้วท่านก็อธิบายกระบวนการเกิด อาหารสี่มีตัณหาเป็นต้น เหตุมีตัณหาเป็นเหตุเกิดมีตัณหา เป็นที่เกิดมีตัณหาเป็นแดนเกิด เพราะมีตัณหาก็ได้อาหารตามนั้นๆนะ ก็ไว้ต่อคราวหน้าอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม เพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ในปัจจุบัน ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม มีปัญหาก็ถามได้ จะติติงอบรมแนะนำตักเตือนสั่งสอนก็ยินดีนะเจ้าค่ะ ถ้าเห็นว่า TikTok YouTube ในนามมูลนิธิจิตธงธรรม หรือ Facebook ในนามสุภลักษณ์วิมุตติพจน์ช่องนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ